เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเคในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ แหมจากคลิปก่อนๆนั้นก็มีคอมเมนต์มาค่อนข้างประมาณนึงอ่ะก็คือว่าช่องเรามันมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแค่มีคอมเมนต์มาให้กำลังใจผมเนี่ยผมก็ มีความสุขมากๆเลยละครับ ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆไลค์ แล้วก็ทุกๆ subscriber ด้วยนะครับผม โอเค เมื่อกี้ผมดูตรงนี้ปุ๊บผมออกไปไปเลือก hero แบบในใจจะเล่นอะไรดีนะ จำนวน ผมว่าเราขาดเงินนะเนาะเราขาดเงินโอเค ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ครับ ก <laughs> ลับมาต่อ ผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆอ่าบางคนก็มีคอมเมนต์แนวๆว่าแบบ อ๋อ อยากถามความรู้สึกใช่ไหมว่ามีคนดูไม่เยอะวิวน้อยเนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้าง ส่วนตัวผมผม ถ้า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 ผมแบบพูดตรงๆว่าแบบว่าเอ้ยไม่รู้สึกอะไรหรอกมันก็เหมือนจะเป็นการโกหกนิดนึงนะแต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะอืมเพราะมันทำอะไรไม่ได้ผมก็เลือกที่จะแบบไปต่อกับมันดีกว่า ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น เนาะประมาณนั้นไปผมให้คำตอบคือคือประมาณนี้แล้วกัน <laughs> แต่มันก็มีวิธีที่ทุกคนจะสามารถช่วยได้นะครับ นั่นคือการกดปุ่มไลค์กด Subscribe ครับผมแหมคอมเมนต์ด้วยก็ยิ่งดี บอกความรู้สึกแชร์ๆกันไป ผมเล่นเรื่อยๆ มันก็เพลินๆดีเนาะผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันวางเรือดำน้ำได้เยอะ ถ้าผมวางไว้ตรงนี้ แล้วผมวางตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้จะได้หรือเปล่า หรือว่ามันต้องวางยังไงฮะมันต้องวางยังไงเนี่ย วางไปก่อนเนาะถ้าวางไว้ข้างบน มันก็สามารถวางตรงนี้ได้ ค่อนข้างมั่นใจ ตึบ มันก็น่าจะได้แค่สี่นั่นแหละฮะผมวางสี่ก็ได้ แหมเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลยเนาะ <coughs> ทวินกัน อ่าด่านนี้เราจะพยายามไปได้ถึงด่านหนึ่งร้อยกันนะ ก็จะพยายามครับผม ผมอัพ twin gun ไปเลยเพราะผมรู้สึกว่าแค่อันเดียวเนี่ยมันไม่สามารถ ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยได้ตลอด ก็เป็น twin gun ไปเลยดีกว่า แล้วก็ พยายามอัพไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าการเงินด่านนี้ของเรามันมาจากได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือ hero เบนจามินนั่นเอง เนี่ยเนี่ยด่านประมาณอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ twin gun อะเอาไม่อยู่หรอก ยังดีนะที่ว่า มันยังมี จุดยิงได้หน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันเดินมา มันก็จะโดนอีกหน่อย มันก็จะตาย โอเคครับ ด่านนี้เราจะได้ hero มา นั่นหมายความว่าเราจะได้รับเงิน คนขายซูชิมาอยู่ตรงนี้ อืมฮึ ผมว่าตัวที่ช่วยให้เราแบบสามารถผ่านในช่วงต้นๆได้ก็น่าจะต้องเป็นเรือดำน้ำนี่แหละ เพราะแล้วก็ลงทุนไม่ได้แพงด้วย นั่นเนี่ยเดี๋ยวเอา air air burst แต่ว่าข้อเสียของเรือดำน้ำมันก็มีอยู่ มันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับพวกเหล็กได้ ถ้าเหล็กเนี่ยง่ายๆเลยนะ ผมต้องเล่นเจ้า อ่า มันชื่ออะไรนะ เจ้าตัววิสาดอ่ะ อืม ต้องเล่นตัวแบบนั้น แต่เริ่มมาผมเอา Air Burst Dart ก่อน เพราะว่ามันเป็น skill ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดี อือฮึแล้วก็นี่ครับ วิสาด วิสาตัวนี้มันมีข้อน่ารักหนึ่งข้อ คือมันสามารถมองเห็นพรางตัวได้ แล้วการที่มันมองเห็นพรางตัวได้เนี่ย มันจะทำให้เรือดำน้ำในอนาคตนะ จุดตัวใหญ่ๆเลย เขาก็สามารถมองเห็นพรางตัวได้เช่นกัน อ่ะ วิสาผมเอาให้มองเห็นพรางตัวก่อน เพราะว่าเป็นการป้องกันที่เรายังขาดอยู่ในตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะอัปเกรดให้เป็น Wall of Fire มันจะได้มีความสามารถในการต่อสู้กับตัวเหล็กครับผม จุดไฟตรงเนี้ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตอนที่มันเดินมาใกล้ๆมันโดน อืม มันโดน ใช่ไหม มันโดนจริงๆ ใช่ไหม น่าจะนะ แต่ถ้าไม่ผมก็เชื่อว่าแตกต่างกันแค่นิดเดียว อืม เพราะว่ายังไงมันก็ต้องวนกลับมาโดนในตอนท้ายอยู่ดี เนาะ ด่านเนี้ยตัวหลักในการทำ damage อะเรือดำน้ำได้นะ เรือดำน้ำได้ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ย ผมว่าจริงๆมันวางได้เยอะกว่านี้ แต่ก็ช่างมันนะ ไม่ต้องไปเป๊ะซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอก อ่ะ เพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เหมือนเดิมทำเป็น Air Burst แล้วก็เติมเข้าไปอีกเลย วิมันแบบมันวางได้เห็นไหม หลายคนอาจจะคิดว่าแบบ เอ๊ะแต่ว่าตำแหน่งที่มันยิงได้มันมีน้อยมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ฮะ เชื่อผมเถอะ มันมันมีได้มากกว่านั้น พอนี้ผมวาง layout ดูก่อน เพื่อดูว่า มันสามารถที่จะวาง ตรงกลางได้ใช่ไหม ได้ วางได้ห้าตัว เอาตรงปะ ข้างบนถ้าวางดีๆเราวางได้มากกว่านี้ แต่ห้าตัวก็ได้ เพราะว่าเหลือน้ำพุตรงกลางอันนี้ไว้หน่อยนึงครับ อ่า เราก็วางห้าตัวหมุนรอบไป โอเค มันโดน เอาละเดี๋ยวเราจะอัพให้กลายเป็น Air Burst ให้หมดเลย แล้วหลายคนอาจจะคิดว่า Air Burst ไปมันก็มันก็ตีไม่โดนอยู่ดีนี่ เราจะวางไว้อย่างนั้นทำไม เราสามารถอัพนี้ได้ครับ Longer Range พออัพ Advanced เท่านั้นแหละ มันจะตีโดนตาม ตัวอื่น ถ้าสมมติว่าตอนนี้ผมมีเจ้านี่วงขนาดนี้ใช่ไหม ตัวของมันก็จะได้รับวงของตัวอื่นเข้าไปด้วย อธิบายยังไงดี และถ้าตัวนี้มองเห็นพรางตัว พวกนี้ก็จะมองเห็นพรางตัวเช่นกันครับผม เอ๊ะต่อ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า ผมจะทำให้เรือดำน้ำเนี่ยสามารถตีได้ทุกจุดเลย ก็วางเข้าไป Intense Magic ขอแค่นี้พอ ด่านนี้เราวางได้เต็มที่ครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินเลย ที่ไม่ใช่ว่าไม่กังวลไม่ใช่ว่าไม่มีก็ได้นะมันมันมีได้แค่อันเดียว เพราะฉะนั้นก็จัดไป การทำอย่างนี้จะทำให้เรือดำน้ำนั้นสามารถโจมตีได้ทุกจุดเลยครับ แล้วมองเห็นพังตัวด้วย นี่แหละตัวหลักของเรา โอเค ทุกคนตีเป็น strong ยกเว้นเรือดำน้ำที่จะตีเป็น first นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะอัพ triple gun triple gun เพิ่มพลังในการต่อสู้กับเรือบิน แล้วก็เป็นการอัปเกรดที่ทำให้พลังในการทำลายมันสูงขึ้นมาก แต่เรือดำน้ำมีข้อเสียมันยิงเหล็กไม่เป็น จริงๆอ่ะไม่น่าลงทุนเยอะ แต่ลงทุนประมาณนี้ก็พอละ Armor Piercing นี้มันไม่สามารถทำ damage ใส่เหล็กได้อยู่ดี ผมลงทุนเพื่อให้มันช่วยผมผ่านในช่วงต้น แล้วผมก็จะต้องมาเนี่ยเห็นนะเรือบินแป๊บเดียวพัง เจ๋งเลย ตัวเนี้ยต่างหากเป็นตัวที่ผมควรลงทุนด้วย Dark Champion แต่ Dark Champion นี่ก็โอเค วางไว้ตามมุมต่างๆ เพิ่มเข้าไปอีกครับ แล้ว Dark Champion ไม่ได้ลงทุนใช้เงินเยอะอะไรเท่าไหร่ด้วย ดีลองแบ็ค Ultra Mission เดี๋ยวจะค่อยๆโอ้ยไม่ใช่ Dark Champion Dark Knight ครับ เราไม่สะผมเชื่อว่าด่านนี้เราหาเงินได้ไม่ถึง Dark Champion หรอก จริงๆ อัปเกรดไม่ก็ผมควรอัพด้วยเงินแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อย เดี๋ยว Dark Champion Dark Knight สิ ได้ละ เดี๋ยวค่อยอัปเกรด เงินช่วงนี้จะเป็นช่วงหาเงินยาวๆ ไป ไปต่อ ไปก่อนเลยก็ได้ แล้วก็อัพเลเซอร์ เดี๋ยวอัพพลาสมาเป็นเลเซอร์ก็เป็นพลาสมาต่อ ผมว่าเจ้าดีแหละจะเป็น key เป็น key ของเราที่ได้รับชัยชนะ แต่เรือดำน้ำตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเรือดำน้ำเก่งมาก โอเคครับ เพิ่ม ผมจะวางตัว Super Monkey ไว้ตามมุมต่างๆ แล้วเดี๋ยวค่อยไปวางไว้ข้างบนเพิ่มเติม จะวางตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงเนี้ย สองตัวนี้จะเป็นตัวที่หลักหน่อย แต่ขอแบบว่าโดยรอบให้มันเยอะก่อน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ อ่าฮะ เราได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว Dark Knight ชื่อมันเท่ดีนะ Dark Knight <laughs> แต่ตอนนี้ Dark Knight ทำ damage ได้แค่ร้อยกว่า โดนเรือดำน้ำแย่งแล้วสิ แน่นอนที่สุด โอเค พลาสมาต่อ ผมว่าด่านนี้ไปถึงร้อยน่าจะได้แหละ ไม่น่าติดอะไร เออเนาะ จริงๆเราสามารถย้ายตำแหน่งของพวกมันได้ ถ้าเรายังไม่โอเค จำได้ไหมที่เราเคยทำโรงงานผลิต Super Monkey ประมาณนั้นเลย รูปแบบ อ่ะ เพิ่มเข้าไปอีก ผมยังไม่อยากเอา Super Monkey ไว้ข้างบนตรงตรงจุดที่แบบว่าเป็น key หลักจริงๆอ่ะ ผมจะวางไว้รอบๆกัน เพื่อความสวยงาม ผมจะให้พวก Super Monkey นี่ก็เน้น strong เหมือนกัน จริงๆอ่ะเลยไอ้พวกนี้ไม่สำคัญด้วยซ้ำนะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามี Super Monkey คอยมองให้อยู่แล้วอะ พวกนี้นี่ก็คือไร้สาระละ <laughs> ไร้สาระละ แต่ไม่เป็นไร ไร้สาระไป วางเท่ๆไว้ ในอนาคตเราถ้าเงินมันถึงนะ เราอาจจะทำให้มันเป็นสายแบบวางไฟที่พื้น ก็ช่วยต่อ damage ได้ ขอแค่มีไฟที่พื้นก็โอเคแล้ว อันนี้ downgrade ถ้าเรากด skill ไม่ต้องใช้หรอก เกรดเต็มๆมาอย่างนี้นี่แหละ เราชนะ challenge แบบธรรมดา แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด้านหนึ่งร้อยกันครับ ไปกันเลย ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส รอเก็บเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อทำเป็นพลาสมาอีกตัวหนึ่ง พลาสมาจะดีกว่านะ เพื่อเพิ่มพลังในการทะลุทะลวง แต่ข้อเสียของมันคือมันทำให้การโจมตีของมันกลายเป็นเวท จริงๆ Super Monkey ถ้าเราวางธรรมดามันปาลูกดอกแบบเร็วมากๆใช่ไหมล่ะ แต่นี่มันจะทำให้มันกลายเป็นเวทไง กองเซรามิก ไม่รอดครับ เรือดำน้ำเอาอยู่ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอผมทำตัวป้องกัน ดี ดี ที ให้ได้ครบถ้วนกันเถอะ เดี๋ยวตัวอย่าง ไอ้ตอนนี้ที่ที่ผมวาง Super Monkey tier เนี้ย เพื่อเอาไว้ต่อสู้กับ ดี ดี ที โดยเฉพาะเลยนะ ลดระดับมัน ลดระดับเล่นๆ จริงๆไม่จำเป็นก็ได้อะ เดี๋ยวรออัพ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ อีกตัวนึง อัพสายบนแล้วก็จะสร้าง Super Monkey สองตัวซ้ายขวา สองตัวนี้แหละจะเป็นตัวหลัก จริงๆมันก็ไม่เชิงหลักขนาดนั้น แต่มันก็ช่วยเราได้เยอะ เพราะว่ามันสามารถโจมตีได้กระทั่งตอนที่มันมาใช่ไหมศัตรูมันมาเนี่ยมันโดนละ แล้วพอมันวนมาอีกทีหนึ่งตอนมันจะออกมันก็จะโดนอีกจุดหนึ่ง ผมพยายามจะวางให้มันสามารถต่อสู้ได้ อย่างน้อยอะสอง สองครั้ง สองครั้งที่บรูนผ่าน อย่างนั้นจะดี อ่า อย่างนั้นจะดี สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ จัดมา
Big fish.
ปรึ๊ด ได้มาแล้วครับผม ต่อไปก็เหลือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราก็จะเสร็จอีกตัวหนึ่ง ตัวเหล็กยังเป็นปัญหาอยู่ ถ้าผมเติม Super Monkey เข้าไปข้างหน้า หน้ากว่านี้ ผมว่าโอเค ผมไม่จำเป็นต้องย้ายก็ได้ เพราะว่าผมรู้ว่าเงินมันพอ ที่เราจะไปสร้างข้างหน้าเพิ่ม ก็พวกนี้ดักอยู่ตรงนี้นั่นแหละ แต่เจ้านี่มันชื่อคลาร์กเคน ตัวชื่อคลาร์กเคนผมอ่าอ่าอ่าถือว่าเป็นตัวหลัก ผมอนุญาตให้มันอยู่ข้างหน้าได้ ย้ายตำแหน่งครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกตัว โอเค
Five stars.
แล้วนี่คือพี่ใหญ่ เนาะ
Special order.
แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดอะคือตรงนี้ แหลม เพิ่มครับ เพิ่มจำนวน ตอนนี้เบนจามินของเราก็ เวลาบลูนมันออกมาแทนที่จะให้หนึ่งทีนี้ให้ทีละสองแล้ว ได้เงินเพิ่มขึ้น มันถือว่าเป็น hero ที่ให้เงินได้ดีนะ กับการลงทุนของเขาแค่นิดเดียว เราได้จากนี้เจ้านี่มาแบบเป็นหมื่นกว่า ถือว่าดีมากเลย แต่แลกเปลี่ยนกับว่าเขา ไม่มีความสามารถแบบ ต่อสู้ได้ด้วยตัวเองแบบเต็มๆ แต่จริงๆอ่ะมันก็มันก็พอช่วยได้ กดความสามารถเขาดีๆอ่ะมันมันมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะนะ อย่าแล้ว มันเริ่มหลุด แต่ <coughs> ไม่เป็นไร อย่างที่บอกถ้า ดี ดี ที เราไม่ชนะเราก็ไม่ต้องมองถึงด่านร้อยจริงไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน regen เยอะเหลือเกิน แย่แล้วด่านนี้ ด่านนี้เราต้องเคลียร์ให้หมดตั้งแต่เนิ่นๆ มันต้องตายตั้งแต่แรกๆ เอาใหม่ เราจะทำยังไง เราย้ายตำแหน่งไงล่ะ เราย้ายตำแหน่ง นี่เจ้านี่มาอยู่นี่แล้วเจ้านี่ย้ายไปอยู่ทางซ้ายน่าจะสวยกว่า แต่อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็รู้สึกว่าวิสาน่าจะมีผลต่อการทำลายได้มากขึ้น ถ้าเรามีไฟเผาที่พื้น กลับกด skill
I am hungry for vengeance.
ทำให้มันกระจอกลงตั้งแต่แรกนิดนึงนะ โอเค
Five stars.
<laughs> ที่เหลือก็ย้ายทุกคนกลับไปที่เดิมครับ
Careful with these.
skill เมื่อกี้ผมใช้ skill ของเบนจามิน ช่วยได้เยอะนะ ปรับ ด่านเมื่อกี้ถือว่าด่านเจ็ดสิบหกก็แหละ มันถือว่าเป็นหนึ่งในด่านอันตรายของเกมนี้อยู่แล้ว ผ่านมาได้ก็ ผมว่าปลอดภัยมากขึ้น เดี๋ยวเราจะรีบวาง Super Monkey อีกตัวหนึ่งตรงนี้ กองเซรามิกนี่แหละปัญหาจริงๆ ต้องรีบเติม ถ้าอย่างที่บอกถ้า ดี ดี ที ไม่ชนะก็ไม่ต้องคุยแล้วไหม เนาะไม่ต้องคุยถึงเรื่องอื่น ถ้าแผนเราคิดจะไปร้อยจริงๆอะนะ โอ้โหไฟตรงนี้ค่อนข้างดีนะเนี่ย ก็หวังว่าตัวอื่นๆก็จะให้ความสามารถประมาณอย่างนี้เหมือนกัน <coughs> สามารถเผาได้ แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องรีบวางแผนที่จะ วางให้รีบที่จะอัปเกรดพวกนี้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นอีกหน่อยหนึ่งผมรู้สึกว่า เรือดำน้ำของผมมันยังไม่สุด ถ้าสุดอ่ะมันน่าจะเก่งกว่านี้ แต่ก็ลงทุนแพงเหมือนกันนะ แต่ก็ถูกกว่า ห้าหมื่นหนึ่ง แน่ๆ ห้าหมื่นหนึ่ง นี่คือแบบ แทบจะได้ tier ห้าเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มอัปเกรด Armor Piercing Darts ทำ damage ได้แรงขึ้นนะ แล้วก็ทำ damage ใส่พวกเรือบินได้รุนแรงมากขึ้นครับผม นี่แหละ เก่งขึ้นเยอะ ถ้าเป็นไปได้เอาให้เขาเป็น tier ห้าได้เนี่ยจะดีมาก เพิ่มพลังในการโจมตีทะลุทะลวง โหดสุดๆ
Five stars.
ตอนนี้พวกเรือบินกำลังแบบร้องไห้อยู่ครับ เพราะเราเพิ่มพลังในการต่อสู้กับเรือบินเป็นพิเศษขึ้นมา
Big fish.
สวยงามมาก แต่ผมไม่รู้ว่าว่าแค่นี้มันเพียงพอในการต่อสู้กับ ดี ดี ที แล้วหรือยัง ลองเก็บเงินไปดูก่อนไหม ตามนั้นครับ พูดเองเออเองทุกอย่าง เพราะทุกคนไม่มีทางเลือกครับ ต้องฟังผมเท่านั้น จริงไหมล่ะครับ ตีเซรามิกแล้วมันแบบป๊อกแป๊กดีเหมือนกันนะ ป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แต่ไม่ชอบ ผมไม่ชอบเสียงนี้สุดๆเลย มันน่ากลัว ดี ดี ที มันเป็นตัวที่น่ากลัว พูดผิด เซรามิกมันเป็นตัวที่น่ากลัวมาก โอเค ผมพยายามจะเก็บเงินเพื่อซื้อเจ้านี่ tier ห้าครับผม อืม มันจะทำให้ทุกคนเก่งขึ้น เรือดำน้ำทุกตัวตรงนี้จะเก่งขึ้น เห็นไหมความสามารถมันบอกอยู่ อืม
All you can eat.
แต่ก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่า ดี ดี ที เราสู้ได้หรือยัง แต่ผมจะลองเก็บเงินไปดูก่อน ถ้าเป็นไปได้ผมอยากซื้อไอ้ตัวพ่นไฟเนี่ยมันก็ช่วยได้นะ มันไม่ไม่ใช่แค่พ่นไฟนี่นะสิ เพราะว่าเรากะจะวางแผนซื้อเป็น tier สี่ อย่างน้อยก็มี skill กด แต่ว่าเอา sub commander ไปก่อนก็ได้ เราค่อยอัพ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเงินมันพอ พอหรือเปล่าเนาะ ไม่น่าพอแฮะ ดี ดี ที กำลังจะมาละ เราจะได้ยินเสียงแก๊ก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 เนี่ยเต็มเลย มันมาละ เพิ่ม โอ้ยสบายนี่นา โอ้ยสบายกว่าที่คิดเยอะ ตัวอื่นตรงนี้นี่เอาเป็นแค่ไฟเผาพื้นก็พอ แล้วเดี๋ยวเรามาลงทุนกับอย่างอื่น แข็งแกร่งเอาการเหมือนกันนั้นเนี่ย ใช้ได้ครับ โจมตีเข้าไป ส่วนเจ้านี่ Summon Phoenix ไปเลย ตัวตรงกลางเนี่ยให้มันเด่นหน่อย เนาะหรือไม่งั้นก็อัปเกรดตัวข้างๆเนี่ยให้กลายเป็นพ่นไฟ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีผลก็ตามนะ เพราะถ้าศัตรูแบบมันหลุดมาไม่ถึงมันก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว อย่างเจ้าเนี่ยยังศูนย์ damage อยู่เลย แต่เราเผื่อไว้ครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย น่าจะต้องได้แหละ เออ สวย ด่านนี้ก็เป็นหนึ่งในด่านที่แบบไม่อยากประมาท แต่เราสามารถอัพ Summon Phoenix ได้ถ้าเราต้องการจริงๆ เพราะใจตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะสามารถซื้อ tier ที่สูงกว่านี้ได้หรือเปล่า Summon Phoenix ครับผม สบาย แค่ Summon Phoenix ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้ว ด่าน เก้าสิบหก ไม่มีอะไร แต่ เก้าสิบแปดอะผมว่าต้องเตรียมกด skill ให้ดีๆ เพื่อลดระดับของ Bloon ให้มันอ่อนลงหน่อยนึง เมียนมันมาแบบเยอะแล้วก็หนามาก tier ห้าเรือดำน้ำตัวนี้ก็โอเคเหมือนกันนะทำ damage เยอะมากเลย สองแสน กว่า โอ้โห พออัพปุ๊บเป็น สองแสน กว่าเลย อย่างคนอื่นยังแบบตัวเนี้ยตอนแรกมันเยอะสุดใช่ไหมแสนหกแต่เจ้านี่ครับ แปลว่า damage ของมันแล้วก็ ความทะลุทะลวงของมันเนี่ยสูงมาก อัพกด skill แล้วละ นี่ออกมาในระดับที่ต่ำลงแต่แรกทำให้เราไม่ต้องสู้กับ ซี โอ เอ็ม จี ครับ ผมว่าเราอัพอันนี้ดีกว่า Summon Phoenix ควรอัพไว้ก่อน ควรซื้อไว้ก่อนเพื่อให้ skill มันพร้อมใช้งาน ตอนนี้เงินผมจะไม่ค่อยกดนะ ลองดูกัน ไหวไหม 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 ไหวไหวไหว กดทันที พังสิ จงพัง พัง เยี่ยม โอ้ my god ใช้ได้เลย ได้รางวัลแต่รางวัลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมโอเคมากๆเลย โอ้ย ทีมนี้ได้รับมาถึงด่านร้อยได้ ต้องขอบคุณใครเนี่ย hero เจ้า Super Monkey ก็ถูกคักเค้นทำ damage ได้ค่อนข้างดี อย่างที่บอกตำแหน่งนี้มันดีครับ เพราะว่าเวลามันโจมตีไปทางซ้ายมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทะลุทะลวงไปโดนตัวอื่นด้วย อ่ะ Super Monkey ดี แล้วก็เดิมน้ำดีมาก กดสักหน่อย อือฮึทำระดับให้มันกระจอกลง จะได้สู้ได้ง่ายๆหน่อย ไหว ถ้าเป็นแค่ระดับแค่นี้ น่าจะไหวไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเค โอเค แต่เงินเราอะตอนนี้ผมกำลังคิดจะซื้อ Super Monkey สักนิดนึง จริงๆก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วแหละ เนี่ยบอกแล้วปัญหาสุดท้ายก็ต้องต้องเป็นกองเซรามิกนี่แหละ น่ากลัวจริงๆ โอเค ซื้อใครดีนะ วายกองเซรามิกลืมไป มันเราไม่ได้ปรับให้เป็น first Phoenix มันไม่ยิง มันยิงแต่ strong พ่ายแพ้ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างก็ ผ่านด่านร้อยแล้วอะ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนผ่าน achievement ในด่านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกัน เพื่อที่จะทำให้ช่องของเราเนี่ยมันเติบโตช่องที่ตัวจิ๋วซะเหลือเกินเนี่ยมันเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม